เปิดป่าเปิดใจไฟธรรมนำสุข วัดคลองทรายตำบลวังสมบูรณ์อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์เข้าอยู่ปริวาสกรรมเจริญพรเชิญชวนสาธุชนผู้มีใจใฝ่บุญกุศลร่วมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดระหว่างวันที่ห้าถึงสิบสี่ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดประธานฝ่ายคฤหัสถ์ร้อยเอกสมพงษ์สุขโตและครอบครัวเป็นเจ้าภาพใหญ่ออกโรงทานกำหนดการห้าธันวาคมลงทะเบียนและขอปริวาสแปดธันวาคมขอมานัดสิบสามธันวาคมขอเชิญสาธุชนท่านที่ดวงตกดวงอับดวงไม่ดีราศีไม่แจ่มใสเข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีเสริมโชคเสริมลาภให้มีแต่โชคดีตลอดปีและตลอดไปเริ่มพิธีเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป สิบสี่ธันวาคมออกอัพภานการเดินทางสะดวกสังฆกรรมดีสถานที่สัปปายะธรรมะหลากหลายร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมชำระศีลชำระตนชำระใจในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในเวลา เก้านาฬิกาของทุกวันและขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหารข้าวต้มน้ำดื่มน้ำปานะกันเทศบูชาธรรมเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระอธิการฉลาดฉันทปาโล ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สอง สาม ห้า ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี สอง สาม หก ศูนย์ แปด หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ชื่อบัญชีพระอธิการฉลาดมุ่งร่วมกลางร่วมสั่งสมบุญทานบารมีร่วมงานปริวาสกรรมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมณวัดคลองทรายได้มหากุศลใหญ่